เผยทีเซอร์แรก Qualcomm Snapdragon 8 Elite อาจใช้ใน OnePlus 13 เป็นรุ่นแรก มีข้อมูลว่าสมาร์ทโฟนเรือธงหลายรุ่นเตรียมที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ที่จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite แล้วนะครับล่าสุดทาง Qualcomm ก็ได้เผยคลิปทีเซอร์แรกออกมาแล้วครับ โดยเราจะได้เห็นรุ่นแรกที่จะได้ใช้ชิปนี้ รวมถึงการยืนยันชื่อที่จะเปลี่ยนไปไม่ใช่
ไม่
8 Gen 4 ตามข่าวลือนะครับ โดยข่าวลือต่างๆระบุว่า Xiaomi 15 Series จะเป็นรุ่นแรกของโลกที่ได้ใช้ชิป Snapdragon 8 Elite แต่ถ้าดูตามคลิปที่ว่านี้แล้วเหมือนจะเป็น OnePlus 13 ที่ช่วงกลางของคลิป เราจะได้เห็นดีไซน์ฝาหลังของรุ่นที่ใช้งานที่มีโมดูลกล้องหลังทรงกลมที่มุมซ้ายบน คล้ายกับสมาร์ทโฟนของ OnePlus ที่ถูกใช้งานมาแล้วตั้งแต่ OnePlus 11 ครับ และสิ่งที่ยืนยันได้อย่างเลยก็คือ ใช้คอประมวลผลหลักเป็น Oryon ที่ถูกพัฒนาโดย Qualcomm เองครับ